เรื่อง My favorite things นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเนาะอาจจะเฉลยไม่หมดนะคะ เพราะว่าเป็นใบงานที่นักเรียนจะต้องไปสัมภาษณ์เพื่อนนะคะ ให้ดูคำสั่งก่อนนะคะ พูดถึงเรื่อง favorite <laughs> sorry favorite things favorite แปลว่าชื่นชอบเนาะ things ก็คือสิ่งที่ชื่นชอบนะคะ มาดูคำสั่งข้อที่1ก่อนนะคะ write down ก็คือให้เขียนลงไป your favorite things into the form below นะคะ below ก็คือด้านล่าง form ก็คือรูปแบบที่เขาให้มาก็คือ form นั่นแหละเราใช้ทับศัพท์นะคะ ก็ให้เขียนสิ่งที่เราชอบลงไปในฟอร์มข้างล่างนะคะ พอมาข้อ 2 ask your friend ก็ต้องไปถามเพื่อนนะคะ for the information and write down into the form below แล้วก็ให้เอาไปเขียนที่ฟอร์มข้างล่างก็คือฟอร์มเดียวกันนะคะคำถามที่จะใช้ก็คือ what or who is your favorite แล้วเราก็ใส่คำนามลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น favorite things อันแรกคือ food ใช่ไหมคะ เวลาเราจะถามเราก็ถาม what is your favorite food แบบนี้นะคะ ถามเพื่อนเนาะทีนี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เขียนเนาะเขียนของเรานะคะ ลงไป ก็อันนี้คือ you เนี่ยก็คือตัวนักเรียนนะคะ What is your favorite food สมมติ favorite food ของนักเรียนคือส้มตำส้มตำได้เขียนลงไปนะคะ ข้อที่2 What is your favorite drink ชอบอะไรโค้กโคลาโคลา What is your favorite fruit ชอบผลไม้อะไรdurian นะคะ ก็เขียนลงไปแบบนี้ค่ะ color สีชอบสีอะไร movie นะคะ songs singer singer เนี่ยจะใช้ what ไม่ได้แล้วค่ะ ก็ต้องเป็น who เนาะ เพราะ singer เป็นคนนะคะ ก็จะต้องเป็น who is your favorite singer ก็ใส่ชื่อนะคะ ชื่อของนักร้องลงไป ตรงนี้เป็นชื่อนะ sport ก็คือกีฬา ตรงนี้จุดจุดไว้นักเรียนอาจจะหา topic นะคะ topic ของตัวเองว่าจะถามว่าอะไรนะคะ มีอะไรอีกอะที่เราถามได้ What is your favorite subject วิชาอย่างเงี้ยนะคะ วิชาเรียนอ่ะก็ลองเขียนลงไปครูเขียนไม่ตรงนะ เพราะว่า <laughs> มองผ่านกล้องนะคะ ไม่ค่อยถนัด ทีนี้พอมาที่ตารางเนี้ยค่ะ your friend มี name ตรงนี้ name ตรงนี้ name ตรงนี้ ก็คือ name เพื่อนนะคะ เพื่อนคนที่หนึ่ง ก็ไปถามชื่อเพื่อนคนที่หนึ่งชื่ออะไรนะคะ สมมุติชื่อแจ็คอะ Name คนที่สองชื่ออะไร ชื่อ จอห์นอ่ะ name คนที่สามชื่ออะไร ชื่อเจน อะไรเงี้ยนะคะ ก็ถามมา พอถามชื่อเพื่อนเสร็จได้เพื่อนมาแล้ว ก็ไปถามเขาค่ะ What is your favorite food? เขาตอบมาเราก็จดลงไปค่ะ แจ็คอาจจะตอบพิซซ่า What is your favorite drink? แจ็คก็อาจจะตอบว่าเป็น water อ่ะอาจจะชอบแค่น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ What is your favorite fruit? อ่ะอาจจะเป็น apple แบบนี้เราก็จดลงไปค่ะ คนที่สองก็เช่นเดียวกันก็ไปถามนะคะ ถามเหมือนกันใช้คำถามอย่างด้านบนเนี่ยค่ะ What is your favorite ใส่ topic ลงไปก็คือ food What is your favorite drinks? What is your favorite fruit? นะคะ แล้วก็ใส่คำตอบของคนที่สองลงไปอย่างนี้ พอมาอันท้ายเนี่ย อาจจะยากนิดนึง เขาเป็นช่องเดียวเนาะ น่าจะหมายถึงเราเนี่ยแหละค่ะ น่าจะหมายถึงตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ why is แล้วก็สิ่งที่เราชอบอะค่ะ เช่น ถ้าเป็น food ก็ why is ส้มตำ is your เออ sorry ไม่มี is แล้วนะคะ Why is ส้มตำ your favorite food? ทำไมส้มตำเป็นอะไรนะ อาหารที่คุณชอบ ก็ใส่เหตุผลลงไป because sorry <laughs> I burp because it is delicious เพราะว่ามันอร่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่เนาะแล้วก็จะให้เหตุผลไปนะคะ What is your favorite drink? Cola หรือว่า water นะคะ ถ้าเกิดอย่างเป็น water ก็ because it is good for health มันดีสำหรับสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขียนไปแบบนี้ ช่องนี้น่าจะหมายถึงตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าทำไมถึงชอบ food drinks fruit color movie อันนั้นนะคะ ก็ให้เหตุผลไป การให้เหตุผลก็ใช้ประโยค it is การให้เหตุผลเนาะ because it is แล้วก็ตามด้วย adjective อะค่ะคำคุณศัพท์ขยายความว่ามันเป็นยังไง บอกลักษณะของมันบอกคุณสมบัติของมันนะคะ น่าจะทำได้นะคะ ไม่ยากเนาะเพราะเวลาตอบตอบแค่คำนามลงไปเองนะคะ เดี๋ยวมาแก้ไขช่องสุดท้ายนิดนึงนะคะ นักเรียน เพราะว่าครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใบงานนี้ต้องการอะไรนะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปอ่านแผนการสอนของเขานะคะ ก็ทีนี้ในช่องอะค่ะ อาจจะบอกเหตุผลได้ แต่ทีนี้คำถามเราก็ต้องเลือกเองเนาะหรือเขาอาจจะต้องการให้เราเขียนคำถามว่าทำไมคุณถึงชอบ อะไรนะ ถึงชอบสิ่งเหล่านี้ เช่น ข้อแรกอะค่ะ ถ้าจะถามว่าทำไมส้มตำคือสิ่งที่คุณชอบที่สุด อาจจะไม่ได้ต้องการให้เหตุผลนะ อาจจะให้ตั้งคำถามก็ได้นะ นักเรียนก็ตั้งเป็น why is ใช่ปะส้มตำ your favorite food ไม่ถนัดเลย แป๊บนึงนะคะนักเรียน ใส่ question mark ลงไป พอมาข้อที่ 2 ก็ตั้งคำถามเหมือนกัน ก็ใช้ why is นี่แหละค่ะ why is แต่คำตอบของเราคือโคลาเนาะ โคลา แล้วโคลาไม่ใช่ food แล้วนะคะ โคลาเป็น drinks ใช่ปะ ก็จะเป็น why is cola your favorite drinks แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแบบที่2นะ ที่อาจจะเป็นไปได้นะในช่องนี้เนาะ ว่าเขาต้องการแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็ลองทำไปก่อน หรือว่าถ้านักเรียนจะกันเหนียวตั้งทั้งคำถามแล้วก็ให้ทั้งคำตอบไปด้วยเลย เช่น อ่ะข้อนี้ why is durian your favorite fruit อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้คำตอบไปด้วยเลย because it is durian มันทำไมล่ะ because it is very sweet and good smell กลิ่นดีมากเลยอะไรอย่างนี้เนาะ คนที่เหม็นก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ก็คือถ้ากันเหนียวก็ตั้งทั้งคำถาม แล้วก็บอกคำตอบไปด้วยเนาะ เพราะว่าครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาต้องการแค่จะให้ตั้งคำถามหรือว่าให้บอกเหตุผลนะคะ อันนี้ก็แก้ไขนิดนึงเนาะค่ะ